สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะทำพะแนงไก่นะคะ ทุกคนอันดับแรกก็ไปหาเก็บใบมะกรูดค่ะ จากรั้วข้างบ้านก่อนนะคะทุกคน เอายอดอ่อนนะคะของใบมะกรูดนะคะสักสิบใบก่อนนะคะ ทุกคน สดๆจากต้นเลยค่ะทุกคน ก็เราก็หั่นไก่ไว้แล้วนะคะ แล้วก็มะเขือสักห้าลูกนะคะ ไก่ที่ไก่ที่มาซื้อมาจากโลตัสหลายวันแล้วค่ะ นี่เป็นน้ำพริกพะแนงนะคะ ทุกคน นี่ใส่ พอประมาณนะคะ ซองหนึ่งก็ใช้ได้หลายทีอยู่นะคะ เราก็ใช้ น้ำกะทิหนึ่งกล่องนะคะ ตีให้ กะทิจนแตกมันนะคะ ทุกคน ก็ใส่ พริกแกงลงไปนะคะ ให้เข้ากันแล้ว กะทิกับพริกแกงเข้ากันแล้ว เราก็ใส่ เนื้อไก่นะคะ ทุกคน ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเติมน้ำเติมน้ำนิดนึงนะคะ ทุกคน เติมน้ำกินเนี่ยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็แกงให้จนเนื้อ เนื้อไก่สุกนะคะ ทุกคน เราก็ดูกะดูนะคะ เนื้อไก่เราก็สุกแล้ว เราก็ซอยใบมะกรูดนะคะ ทุกคน นี่ใส่มะเขือเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ใส่มะเขือลงที่หม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ทุกคน ก็ชิมดูก่อน เราชอบรสไหนเราก็เติมเอานะคะ ใครชอบหวานนิดนึงก็เติมหวานนิดนึงค่ะ ก็จะทำให้ลูกลูกๆกินนะคะ ที่บ้านก็จะ ไม่ทำเผ็ดนะคะ วันนี้ก็ทำแบบ อาหารแบบรสอ่อนๆ อร่อยอร่อยค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็รอก็เราก็ดูมะเขือนะคะของเรานะคะ ว่ามะเขือเป็นเนื้ออะไรเอ่ยโอเค สุกแล้วค่ะ ทุกคน ปิดไฟก่อนนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะมาค่ะทุกคนค่ะ ทานข้าวกับน้องทับทิมนะคะ อาหารเย็นวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ จบคลิปค่ะรวยๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า